น้านารีสวัสดีค่ะ คลิปนี้จะทำขนมบัวลอยมันม่วงและฟักทอง แป้งนุ่มใส่ไส้มะพร้าวหวาน เสียบไม้ราดด้วยน้ำกะทิข้นๆ โรยด้วยงาดำเข้าไปอีก ไปดูวิธีทำกันดีกว่าค่ะ ใช้น้ำตาลมะพร้าว 250 กรัม ใส่กระทะตั้งไฟ เติมเกลือลงไป 1/4 ช้อนชา น้ำตาลเริ่มละลายให้ใส่เนื้อมะพร้าวทึนทึกขูดลงไปกวนให้เข้ากัน จนน้ำตาลข้น มะพร้าวเริ่มเหนียวให้ปิดไฟค่ะ ถ้าเหนียวมากเวลาเย็นตัวจะทำให้น้ำตาลตกสะเก็ด เสร็จแล้วพักไว้ให้เย็นก่อนนะคะ ต่อไปจะนำฟักทองและก็มันม่วงอย่างละ 70 กรัมไปนึ่งให้สุกค่ะ ไส้มะพร้าวเย็นตัวแล้วก็ให้ปั้นเป็นก้อนขนาดตามต้องการ ไปผสมแป้งบัวลอยกันเลยค่ะ ใช้แป้งข้าวเหนียว 100 กรัม เทใส่ลงไปในเนื้อมันม่วงที่นึ่งสุกแล้วนะคะ ขยำให้เนื้อมันม่วงละเอียดเข้ากับเนื้อแป้ง เติมน้ำลงไปนวดทีละน้อย จนกว่าแป้งจะจับตัวเป็นก้อน ให้สังเกตว่าถ้าแป้งมีลักษณะที่ไม่แห้ง ไม่แตกและก็ไม่เหลวจนเกินไป ก็แสดงว่าเป็นแป้งบัวลอยที่พร้อมใช้แล้วค่ะ เสร็จแล้วก็ให้พักแป้งมันม่วงเอาไว้ก่อน ต่อไปจะนวดแป้งบัวลอยฟักทอง ใช้แป้งข้าวเหนียว 100 กรัม วิธีการนวดก็เหมือนกับการนวดแป้งบัวลอยมันม่วงค่ะ ถ้าอยากให้เนื้อแป้งมีความหอมมัน ขอแนะนำไม่ใช้น้ำกะทินวดแป้งนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็ให้นำแป้งมันม่วงที่นวดพักไว้ก่อนแล้ว ให้นำมาห่อไส้มะพร้าวกวนค่ะ ให้แป้งห่อไส้ให้มิด แล้วก็คลึงให้เป็นก้อนกลมๆ แป้งมันม่วงหมดแล้วก็ให้ต่อด้วยแป้งฟักทอง วิธีการห่อก็เหมือนกันค่ะ ห่อไส้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ให้นำไม้เสียบลูกชิ้นขนาด 5 นิ้วค่ะ จะใช้เสียบแป้งบัวลอย 1 ไม้จะเสียบได้ 3 ลูก เวลาเสียบให้ดันไม้เข้าไปเฉยๆ อย่าพยายามหมุนไม้นะคะ อาจทำให้เกิดเป็นรูกว้างขึ้น เวลานำไปต้ม จะทำให้น้ำเข้าไปถึงไส้ขนม จะทำให้ไส้ขนมที่มีความหวานอร่อยอยู่แล้ว อาจจะทำให้รสชาติเจือจางลงได้นะคะ หลังจากนั้นก็ให้นำไปแช่ตู้เย็นเพื่อให้แป้งเซ็ตตัว 20 นาทีค่ะ ไปทำน้ำกะทิกันต่อเลยค่ะ น้านารีใช้หัวกะทิ 250 กรัม ซื้อมาแช่ตู้เย็นเอาไว้จะเป็นก้อนนิดหน่อยนะคะ เติมแป้งข้าวเจ้าลงไป 1 ช้อนโต๊ะ เกลือสักปลายช้อนชาค่ะ ชิมเอาตามชอบเลยค่ะ คนให้แป้งละลายก่อนแล้วค่อยนำไปตั้งไฟอ่อนๆ พอแป้งสุกก็ปิดไฟค่ะ จะไปเตรียมน้ำใส่กระทะตั้งไฟ พอน้ำเดือดนะคะ ค่อยใส่แป้งบัวลอยลงไปทีละไม้ ใช้เวลาต้ม 5 นาทีค่ะ แรงบันดาลใจในการทำคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอบคุณช่างท็อป เห็นเขากินขนมบัวลอยเสียบไม้ราดด้วยน้ำกะทิข้นๆ จึงเป็นที่มาของการทำคลิปนี้ค่ะ ต้มครบ 5 นาทีแล้วก็ตักใส่ในน้ำเย็น จากนั้นเอาขึ้นมาพักให้สะเด็ดน้ำค่ะ เวลาจะกินใช้น้ำกะทิข้นๆราดลงไปให้ท่วมเลยค่ะ แต่ในคลิปราดเพื่อความสวยงาม โรยด้วยงาดำคั่วหอมๆ เนื้อแป้งจะนุ่มด้วยมันม่วงและฟักทอง ไส้มะพร้าวก็มีความหวานมันหอม บวกกับความหอมมันจากน้ำกะทิ อร่อยยิ่งขึ้นจากกลิ่นหอมของงาดำคั่ว ใครได้ชิมก็บอกว่าอร่อยค่ะ ที่ไหนมีขายเม้นมาบอกกันได้นะคะ บันทึกสูตรเอาไว้เลยค่ะ ขอบคุณทุกการรับชม สวัสดีค่ะ